สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพ่อพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้หลังจากมาแต่หาขี่ตกพี่น้องเอ้ย มาก็เห็นหมักหมูในเตียงนี่เนาะแม่น้องแก้มบุ๋มสิกินหมักหมู เสียงรถก็จะเบิกนา กินหมักหมูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมักห้อยก็ได้แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะมานกว่าหมูเลยพี่น้องเอ้ยไปหาขี้ตกอะเนาะ หมักหมูก็เจ้าหากับปิดมันบ่อยากหวานไปแล้วเนาะ
โหล ว่าอย่างไง อย่าเปิดกล้องนะ อยู่หน้าพี่
รถพัสคันนี่นะครับ
ไปดิ อยู่หน้าพี่
อืม
โอ้ยนอนเป็นเพื่อนเพื่อนอยากเบียร์กับชื่อมากินนะนะ
<laughs> สาวเด้คือกากได้เดียวนี่
อยู่กับใครนะ อยู่เพื่อนใครนะ นั่น มันอยู่
มาแม่มากินนะคอด มากินมากินหมักมู
โดยโดยแป๊บนึง
อยากได้ปลาก็ลงตึกอะเดอสู ให้เอื้อตึกใหายบ่ได้ได้
นี่
จากมือมากินปลาบ่เฮ้ยเธอโตยังบ่ได้ไปง่ายบ่
ห้วย
หืม
ไม่ได้ไปง่ายแล้ววันที่หา
อืม
เชือกฟางใช้เชือกฟาง
เดือนหน้าบ่หรือเดือนนี้ โอ้ที่หาผู้น้องกูลืมวันนี้วันที่สิบสองสิบสามเลย
เมื่อนี้วันที่
เออสิไปดอก
สิบห้าบอก
นี่สิเฮิง
สิบห้าบ่
อ่ะ
เออสิบหก
ที่เจ็ดสิบแปดนี่ก็บุญมันโพนอีก
พี่น้อง
นะวันนาทีเรียกแม่บุญบ้าน
ลงหนาลงหลังพี่น้องเลย
เด้บ้านอีดีนะ บุญเยาวชน เฮ้ยนาทีก็ซื้อกันกินดีกว่าว้ายฉันอีกให้หนาให้ตาม ว่า มันเหมือนมืองานก็กูอยากไป
ปล่อยป้าอยู่บ่เว้ยนี่
โอ้ย
มันได้เงิน
ตาสิตึกเนี่ยที่น้องกลัว
โอ้ยปลานิลหลาย
มึงเอาอย่าง ที่มึงเห็นยังมาผากูหามึง
มองกลางว่า มื้อน่ะช่วงที่ก่อนน่ะกินในนี่จักเถียงผู้ใด
มึงหายังมาผากู
ไปกินปลาในเถียงเบิดเบียร์สี่ห้าล้านบ่ได้พี่น้อง
นี่ เดินใกล้ๆแบบนี้
เอาตายว่าหันหมด
<laughs> ที่ว่าเราเป็นตำรวจน่ะนะ
อืม
นี่แหละสิสิบเจ็ดสิบแปดเลยเขา
หน้าคนละภาคหวย
อ่า
นายวงนะบ่
อืมอืม
ไปก็บอกคูณ ไปกับไปกับไปกับ ไปกับคุณ
กินหมกโม่นำกันเด้อพี่น้อง
ไปเขาเจ้าจักเองละ เอากินมันไหนก็
นี่น้อง
มามากินมากิน
มันเป็นตาแซ่บ
อืม
เอาเขากล้องไม่เขาอายบ่
มานั่งนี่มานั่งนี่ อืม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 
เอ๊ะ
นี่กับพ่อแม่ใช่กับไป
บ่เขาบอกกล้าเอาตัวใดตัวนี้มั้ย
นี่เอาตัวใดก็ได้เอาตัวใดก็ได้เอาเลย
ตัวนี้แหละ เขาก็อายเขาได้เขาบ่เคยเขาเนาะ
ไปอยู่กับไผ
เพิ่นอายกล้องพี่น้อง เพิ่นเอากินไปตาแซ่บอ่ะสัน
อ่าไปอยู่กับเขานี่
อืม
พอรถก็ได้ยิน
ป้าแต่หากินโต๊ะเมื่อยๆพี่น้อง
ใจนี่
กินหมักโม่
อ๋อ แม่มึงนี่
บ่หวานเนาะ บ่อยากหวานแห้งเพราะว่าเขาหากับปิดมื้อนี้
โม่บ่ได้แช่น้ำลายแช่น้ำอ่างไว้ตลอดมันหวาน
บ่
ปลูกเองบ่หรือซื้อมา
ชื่อ
อืม บ่ได้แช่น้ำ โม่ก็แพงขนาดคุมื้อนี้
แพงเนาะ
หน่อยหนึ่งห้าสิบพันก็ยังมี
<laughs> นี่คือการ
โอ้ยมันเกินไปหรอวะนะ โอ้สบายดีเว้ย นี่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 
กินหมักโม่นำกันนะพี่น้องหมักโม่กับหมักโม่บ่งเลียเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพามึงก่อน
ปลอดสารพิษอยู่ดอก
ว่าว่าสิชุกหรือว่าชุกเดี๋ยว
<laughs> บ่ไปตาบ่หนาจะสุกเลย
บอกว่าบ่ชุกก็สู้เอานะแค่ว่าอี
หมักโม่ก็จะปิดใหม่นี่
ชุกอยู่
สุกสุกพี่น้องสุกแต่ว่า
อย่างน้อยก็เป็นแนวอยู่ว้า
กินนำกันนะพี่น้องเด้อหลังจากมาแต่หาขี้ตกพี่น้อง
นี่ เอาจักมาทางใดเราเจิด
สิมา <laughs>
เอามาหลินก็ได้
พากูอยู่เฮือนบ่เห็นบ่
บ่เห็นเลย หลอกเพื่อนอยู่
อือหือ
ออกมาหน้าวะใช้อยู่หน้าวะแม่ดี
อืม บ่อยากแดงงามบ่ได้ปะลุง เพราะว่าเขาเจ้าหากระปิดมื้อนี้เนาะ เนี่ยภาคหัวนะสวนเขาเจ้า
อืม
มือเฮากับมือมุมๆพี่น้อง มือเก็บขี้ตก <laughs> มากินหมักหมูเฮ้ย มาเด้อมาเด้อ ทางนี้กินเลยเด้อ โอ้เสียงมันกินยังนะ
โอเค
กินมันกินมัน
โอเค
งัวขุนพอน้องแกบุ๋มพี่น้องงัวขุนเพิ่นเนาะ <laughs> งัวขู่งัวยังเพิ่น พญายจอยนะมาเห็นละพญายจอยนะหัวหัวงัวขุนเนาะ ว่าพอแก้มบุ๋มมางัวมาเลี้ยงว่าซั่นเอามาขุนบ่ คือมีงัวเทิกว่าซั่น
เอาละทายเมื่อบ่เอ้ย
เจ้าเลยถาม
กูได้
ว่าเด้อเอาสิแก่มัน
ใครสิครับ
จะได้
เอาว่าจะครับ
เปิดผัวโตเมื่อ
พอเต็งหมูมือ พอแกยังรุด
ให้มันให้เราขับ
มาแม่มากินหมูหมู
ที่เฮานี่ครับ
เออ
ที่รถพาดแหกโค้งไปแนบทาง
นี่นะว่าคุณครับได้อยู่
เป็นบ้าว่าสิแก่มัน
เออเขาบ่เคยขับรถไถสองปีหมดว่า
แก่มันเลยที่ไหนปะ
นกอามันมาเลย
หายสเต็ง
บ่ได้พีบ้ามันตายแล้ว
สินั่งเบิ่งได้อยู่
มันเป็นลมล่ะ มันใหญ่กินใหญ่ในน้องงัวตัวนี้จ้ะ
ว่าตัว ว่าตัว ตายตัวหนึ่ง
งัวของมัน มัน
รถไฟ
ใช้แบบมันนอนในวังอะไรนะ
นอนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คนละกล
อ๋อในกองเพื่องนั่น
เรียกผู้รับกฎบ้างอยู่
อืม คนละกลมัน
เอาบ่
โอ้ยจ่อยบ่ตุจักเถื่อ
ตำอึเลย
<laughs>
จอยพอแล้วเนี่ยเมื่อ เบิ่งคือจะบ่มีแห้งนะ
แคปแคปหูปมา
นี่
เลี้ยงมังงาม
เห็นเหรอ
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
คนไทย จีน่า
อืม
แน่นอนเนี่ยนะ
ต้องกินจังสี่หนาปลาลุงจิว่าพี่ดอกอืม
ตัดออกที่หัวนะ
โพดโพตัดบ่เป็นได้เนี่ย
เอามาหยิตัดออก
แล้วลูก จานนี่มันเรียกแขกขาอยู่นี่
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่ละ
สี่กล้องซื่อแล้ว
คนซี่หมักหอยเฮาเพิ่นเฮ็ดหมักหอยฮาลาย เต็งมันก็หมูน้อยตกลงหมอหอยน่ะเนาะ อืม สุดยอดเลย
อิ่มละ
<laughs> ผู้ใดมีลูกมีเมียติ ตอนหายมันพี่น้องเอ้ย หายมันไปขายพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะตอนหน้าน่ะจักสอบ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองสอบ
กำลังสิแล้ว
เออเด้เด้นี่สิแล้วเลย
ตอนท้ายแล้วได้ โอ้ยมีแต่บทแดงเลย
มาเตรียมหามมันมามัด มา ซุปโตสิแลน้ำก้นรถไทยบ่
ยังว่ามันเกิดจะได้ย่อแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวมันใช้เขามาส่งไปแล้ว
ต้องใส่คู่อีกได้ แค่จะขี่วะติ
ห้องมันย่อได้อยู่ ย่อกระชอกมัน เพื่อนแล้ว เพื่อนสู้ๆเพื่อน
เพื่อนสู้ๆเพื่อน
สู้ๆ
หายมันอารมณ์ดีอารมณ์ดีพี่น้องเลย ว้ายตายเดี๋ยวเนาะ เพิ่น
ตอนท้าย
เพิ่นเพิ่นย่านกล้องพี่น้องเอ้ยผู้ทางหลังเฮานี่เพิ่น
จะได้แล้วนี่ก็ได้ถ้าได้มาถ่ายแล้วก็ถ่ายก็ว่า
ย่าน
ไปหาเรื่อง
รอบนึงได้บ่
จะเอาลูกหาได้
เศร้าโลก็บ่ได้บ่ฮัม บ่ได้บ่
ได้เนาะ
เบาแห้งแล้วตกใจได้เจ้าของมานี่
เอามาจัดแม่น่ะ จัดแม่น่ะ
โอ้ยมาปลาไปแล้วก็แต่มัดมาจัดนี่ใส่แบบไรแต่เก่านะ
ย่อให้
มันชีวิตคนนั่งบ่
ย่อสอบไปด้วยเลยว้าท่านย่ออย่างอื่นย่อได้ว้า
บ่ว่า
ย่อเล็กเนาะย่ออย่างอื่นก็ได้
สอบนะ
เออย่อยังย่อเนี่ยเออย่อแข้งย่อขาบ่
เดี๋ยวย่อนี้
ฉันว่า
ใช่มันก็ไม่ให้นั่งอยู่ไม่เห็น
มัดแน่นี่บ่
ท้ายมันก็ไว้หมอนั่งแน่หมอว่า ตอนนี้กำลังแก่มัน
ย่อแข้งย่อขาล่ะ
กำลังสิแก่มันเมื่อพี่น้อง
แบกแล้วอ่ะ
เฮามาแต่หากี่โตกเฮาก็บ่ยอมย่างอีกสิรอท่าพอแก้มบุ้มแก่มันอีกแล้ว สิท่าขี่รถไถแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยย่างเพื่อสิฮอดเฮือนเนาะ
เออวิโก้คอยาว
<laughs> อืมน้องกอดแห้งขนาดเลยว่ะ จับวีกายรถไถซะ แบบนี้นะพอดีพองามนี่ <laughs> พูนถามคอแล้วก็ อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
เรียบร้อยขนาดนั้น